สวัสดีครับชื่อสุพนัท ดิลกโรจนกุลครับชื่อเล่นชื่อภูมิครับ สร้างบ้านพักส่วนตัวครับเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นครับ ประมาณ118ตารางเมตรครับผม2,170,000 บาทครับ เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่สร้างบ้านโดยตรงอย่างเดียวครับ
ผมนะ
ใช่ครับก็จะมีแบบให้เลือกซึ่งก็เราก็พิจารณาเลือกจากพื้นที่ที่เรามีอะครับ ก็มีอยู่พอสมควรเลยครับ หลายปัญหาอยู่ครับก็มีคอมเมนต์เพื่อให้เขาปรับแก้ตามที่เราคอมเมนต์ไปนะครับ อืมไม่ครบครับคือบางอย่างที่อาจจะดำเนินการไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มารื้อออกให้เพื่อทำใหม่แต่ถ้าบางอย่างเล็กๆน้อยๆเขาก็จะทำให้บ้างครับ มันก็อึดอัดใจหน่อยครับเพราะว่าบางทีเรา เรียกร้องมากเนี่ยเราก็กลัวจะมีปัญหากับ ผู้รับเหมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลัวว่าจะมีปัญหาในภายหลังอะไรเงี้ยก็จะแบบอึดอัดหน่อยเราก็ต้องบางทีเราก็ต้องยอมเขาเป็นฝ่ายต้องยอมอะครับ ก็ ผมถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คิดว่าใช้บริการของ buildman น่าจะดีกว่าครับจะได้มีคนเป็นตัวกลางเราไม่จำเป็นต้องไปคุยไป คอมเมนต์หรือปะทะกับผู้รับเหมาโดยตรงครับมีคนคุมคุณภาพแล้วก็คอมเมนต์ติดต่อให้เป็นคนกลางให้ครับน่าจะดีกว่า ขอบคุณครับ